นะข้อสอบก็รั่วออกมานะ ว่าศึกซักฟอกครั้งนี้ จะเป็น ชนวนทำให้ นำไปสู่การยุบสภา ได้อย่างแน่นอน ซึ่งข้อมูล นะ จะเทไปในเรื่องของการ เปิดเผยในเรื่องของดีลลับ แลกผลประโยชน์ นะครับ ของผู้มีอำนาจ และ บุคคลที่อยู่ใน รัฐบาล สมัยนี้ ผมบอกว่าอยู่ในหรือนอกก็ไม่รู้นะเขาตกลงกันเขามีดีลกัน และอาจจะถึงขั้นมีหลักฐาน ตอนช่วงที่ดีลกัน ดีลลับนี้ มันเลยหลุดรอด ไปที่ ฝ่ายค้านคือพรรคประชาชน จนเป็นที่มาของ พรรคประชาชนที่ตั้งหัวข้อว่าดิวแลกประเทศเพราะฉะนั้น เวลาเขาตั้งวอลลุ่มฝ่ายค้านมา มันสัมพันธ์ยึดโยงกันหมดเลย ดิวแลก ผลประโยชน์ชาติบ้านเมือง กับผลประโยชน์ตัวเอง ซึ่งวันนี้ นี่แหละ จุดคำว่าดิวนี่แหละ ผมไม่ได้มองเรื่องอื่นเลยนะ ผมบอกเลยนะครับ ข้อสอบมันรั่วแล้ว ผมจะบอกให้ ไม่ได้มองเรื่องอื่นว่าเรื่องอันพายเรื่องชั้น14เรื่องคอเซ็นเตอร์หรือว่าจะเป็นเรื่องอะไรอีกอะ ที่จะเล่นนายกอะนะเงินหมื่น อะไรพวกเนี้ยผมไม่ได้มองเลยนะครับ ผมมองว่าหมัดน็อกที่เขาพูดกันซึ่งเป็นการถ่ายเทข้อมูลระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับพรรคประชาชน นะ นั่นคือ ศึกการดิวลับ ดิวลับเพื่อแลกผลประโยชน์มีอย่างเดียวเลย มีอย่างเดียวเลย ที่สามารถนำไปสู่การยื่น เล่นงาน รัฐบาลได้ นะแต่ส่วนอันอื่นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น 10,000 บาทดิจิตอลหรือไม่ตรงปกหรือตรงปกหรือหักหลังเสื้อแดงตบัดสัตว์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไม่ใช่สาระเลย ดูท่าทีฝ่ายค้าน ที่เขา พูดออกมาดูคอนเทนต์ฝ่ายค้านในการตั้งหัวข้อ ดู ความเคลื่อนไหวของพรรคพลังประชารัฐที่บอกว่าจับตาบิ๊กป้อมดีๆ ผมมองแล้วไม่หนีจากคำว่า มันมีหลักฐานมัดตัวในช่วงของการตกลงดีลลับ ที่ให้คุณทักษิณกลับมาประเทศไทย ว่าต้องได้อะไรบ้างต้องเสียอะไรบ้าง และอาจจะมีหลักฐานถึงขั้นมีคลิป ที่จะมัดตัวและสามารถที่จะเอาไปเป็นหลักฐาน นะครับเพื่อที่จะยื่นไปที่ศาลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ในหลังศึกซักฟอกนั่นเอง นี่แหละครับ คุณไปดูเนี่ย ความเคลื่อนไหว ดูไม่ยากสังเกตไม่ยากคุณเชื่อผมสินะครับแต่ผมเอาข้อสอบมาบอกพวกคุณนะ ว่าผมไม่ได้มองเหมือนกับที่คนอื่นหลายคนมองไม่ว่าดิจิตอลไม่ว่าคอลเซ็นเตอร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทุนจีนหรือว่าในเรื่องของอุยกูร์หรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่อันเนี้ย ประกอบทั้งนั้นแหละ นะครับ ลุงอาจจะพกหมัดเด็ดก็ได้นะรอชมนี่แหละหมัดเด็ดของลุงเนี่ยคือสิ่งที่ผมพูดนี่แหละครับ แล้วก็จะมีการขยายความจากสส ของพรรคฝ่ายค้านประชาชนอีกทีหนึ่งนี่แหละครับ สิ่งที่ฝ่ายค้านถ้าฝ่ายค้านเนี่ยนะ มีข้อมูลไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่แน่นพอเนี่ยฝ่ายค้านโดนเล่นอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงฝ่ายค้านโดนเล่นอยู่แล้วไอ้เรื่องเนี้ยฝ่ายค้านโดนฟ้องกลับด้วยในเรื่องบางเรื่องถ้าเอ่ยถึงบุคคลที่สาม ถ้ากระทบ นะครับกับบุคคลภายนอก แต่วันนี้ที่ผมเอามาวิเคราะห์เนี่ยก็คือเป็นการดึงข้อสอบคำตอบออกมา ว่าอย่างที่ผมบอกฮะว่าเรื่องทุกเรื่องเนี่ยเป็นน้ำจิ้มหมดเลย แต่เรื่องที่บิ๊กป้อมเนี่ย คือต้นขั้วอยู่ที่บิ๊กป้อม นะครับในเรื่องของการตกลงผลประโยชน์กัน เพื่อให้นายใหญ่กลับบ้าน ซึ่งมันดันเป็นหัวข้อ ที่ฝ่ายค้านหรือพรรคประชาชนเขาตั้งหัวข้อไงดิว คุณเห็นดิวไหม คุณกุ้งสวัสดีครับ แพ้ชนะไม่ได้อยู่ที่ปากอยู่ที่มือมากกว่าจริงๆ ไม่ได้มีนัยยะอะไรเรื่องพวกนี้คุณคอยดูว่าเขาเปิดหัวกันยังไง ไอ้เรื่องอื่นน่ะมันเป็นเรื่องที่เขารู้กันหมดแล้วล่ะแต่เรื่องดิวลับยังไม่มีใครรู้ดิวศรีลังกาดิวอะไรนะลังกาวีดิวฮ่องกงดิวอะไรอีกนะ หลายหลายดิวอ่ะ คุณอย่าลืมนะสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ย คุณยังจำช่วงที่ หลังเขาเรียกว่าอะไรก่อนการเลือกตั้ง ปี66ไหม คุณยังจำได้ไหมที่บิ๊กป้อมบินไปอังกฤษ เพื่อไปพบเขาตั้งข้อสังเกตกันหมดเลยว่าไปพบคุณทักษิณที่ลอนดอน นะครับ ไปพบคุณทักษิณที่ลอนดอน ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า ประชาชนทั้งประเทศเขารู้ ว่าคุณทักษิณไปพูด หรือไอ้บิ๊กป้อมบินไปคุยกับคุณทักษิณเรื่องการกลับมาประเทศไทย แต่ในรอบนั้นบิ๊กป้อมบอกผมไปดูแข่งม้าจำได้ไหม แล้วรอบนั้นแหละในรอบนั้นแหละ ที่จะเป็นดิวที่เขาเรียกว่าบิ๊กดิวที่จะเอามาเปิดในศึกซักฟอกไง นี่จะต้องให้ นี่ถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยเหมือนเฉลยหมดแล้วนะ <laughs> ไม่ได้ดึงคำตอบออกมาแบบบางข้อนะเนี่ย ผมถึงบอกว่า หลายคนเนี่ย เขารู้ ว่าจะจบกันเรื่องดิว ศึกซักฟอกเช่นเดียวกัน ที่จะซัดรัฐบาลให้เซได้ก็เรื่องดิว รอบนี้มีนาฬิกาเพื่อนมาไหมก็ไม่น่ามานะ <laughs> โอ้โห จะไปยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเรื่องเดียวเลยที่ผมมองนะส่วนเรื่องอื่นเหมือนกับ พี่ user 7250เขาพูดอะว่าเดิมๆข้อมูลไม่แน่นก็โดนฟ้องข้อมูลไม่แน่นก็โดนถองกลับโดนตีโดน นะครับสอกกลับมานะครับนึกเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ไม่จริงๆโอ้โหผมจะมโนยังไงคุณก็จับข้อมูลเอาสิ คุณดูสิคุณดูบทสัมภาษณ์ของไพบูลย์นิติตะวันสิ กับสื่อมวลชนซึ่งไพบูลย์เป็นตัวแทนของประชารัฐ เขาก็บอกชัดเจนไพบูลย์พูดชัดเจนมากเลยอ่ะไพบูลย์เนี่ยพูดเนี่ยคุณแก่คำพูดไพบูลย์ นะ แล้วคุณไปดูหัวข้อที่ แกนนำฝ่ายค้านเขาตั้งสิ ก็ชัดเจนว่าดิวคืออะไรอะดิวคุณเอาดิวคำว่าดิวขึ้นเนี่ยประชาชนคนที่เขาเรียกว่าเป็นกูรูการเมืองอย่างผมเนี่ยหรือใครที่แบบว่าเฮ้ยติดตามการเมืองเขาก็รู้แล้วดิวอะไรอะ คุณมีกี่ดิวก่อน ดิวลังกาวีดิวฮ่องกงดิว อังกฤษดิวอะไรอีกอะ คุณจะเอาดิวมาเลเซียไหมดิวอะไรอะนะครับ เพราะการ ที่เอาเรื่องดิวมาพูดเนี่ย คือมันเป็นหลักฐานชั้นเอกไง มันเป็นหลักฐานชั้นเอกตรงที่ว่ามันมัดตัวได้มันดิ้นไม่หลุดไง จะดิ้นไปก็ต่อเมื่อว่ามันเป็น AI โอ้เสียงเลียนแบบเสียงเดี๋ยวนี้เหมือนกันผมว่ามีการอัดเสียงด้วย นะฮะ นะ ซึ่งน่ากลัวนะถ้ามันเป็นอย่างที่ผมพูดนะ นี่หมัดน็อกจริงๆนะ หมัดน็อกจริงๆนะครับ นี่ผมเอาข้อสอบ มาบอกอะ คุณคอยดูว่าเนี่ยซักฟอกไม่กี่วันเนี่ย เขาเปิดหัวมาเนี่ย มันจะจ้าเอ๋อย่างที่ผมพูดไหม ผมพูดว่าต้องคุยเรื่องดิว และจะทำให้รัฐบาลสั่นสะเทือนเรื่องดิวเพราะอะไรคุณรู้ไหม เพราะเรื่องดิวเนี่ยเป็นเรื่องที่นายกยังคาดไม่ถึง และนายกจะตอบไม่ได้ด้วย และไม่มีใครสามารถตอบแทนนายกได้ด้วย หมายถึงว่ารัฐมนตรีแต่ละคนก็ไม่สามารถตอบเรื่องดิวได้ด้วยคุณเข้าใจไหมยกเว้นคุณทักษิณต้องมาที่สภา นี่เป็นเรื่องที่ถ้าเป็นหมัดน็อกถ้าให้ผมวิเคราะห์นะคืออันนี้เลยครับ